ว่าพรางทางชมคณานก โพนพกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวรรณชาลี เหมือนวันพี่ไกรสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลา จากกะภาคจำจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่า รางร้อง เหมือนรางห้องมายารัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตะเวนไพรล่อนล้องตะเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราศเสน่หา เข้าโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง คับแคจับแคสันโดษเดี่ยว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจในไพกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปตามทาง คะหนึ่งนางพางรีบโยธี